สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่บอยจากช่องเสือภูเขาสเปเชียลอีกเช่นเคย ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาพี่บอยไม่ได้หายไปไหนเลย ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในโลกโซเชียลนี่แหละ เพียงแต่ว่าพี่บอยยังหาคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับจักรยานเสือภูเขา แล้วเอามาลงช่อง YouTube ยังไม่ได้ วันนี้พี่บอยก็เลยจะมารีวิวการทำบังโคลนหรือว่าเสริมบังโคลนรถจักรยานเสือภูเขานั่นเองนะครับ อุปกรณ์ที่พี่บอยได้เตรียมเอาไว้แล้วก็คือ แฟ้มเอกสาร ก็คือปกจากแฟ้มเอกสารที่ทนทานสูงไม่ฉีกไม่ขาดง่าย อันนี้เราตัดออกมาให้เท่ากับบังโคลนเรียบร้อยแล้ว แบบนี้เลย ปกจากแฟ้มเอกสารนั่นเอง อุปกรณ์ต่อไปก็คือนี่เลยบังโคลนของเรานั่นเอง บังโคลนอันนี้ยี่ห้อท็อปพีคนะ สั่งมาจากอเมริกาเลย ใช้กับเสือภูเขา อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่หนีบแผ่นกระดาษแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันว่าเป็นแบบไหนยังไงวัดขนาดให้เท่ากัน ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางมากที่สุด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ออกมาก็จะได้เสริมยาวๆแบบนี้ กันโคลน กันน้ำ กันสิ่งสกปรกกระเด็นเข้าสู่เฟรม หรือตัวถังจักรยานนั่นเองนะครับ พี่บอยก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้า พบกับกันใหม่ ครั้งต่อไป กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อแจ้งเตือนช่องของพี่บอยกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมกัน บ๊ายบาย